สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะทุกคน มากินข้าวแลงด้วยกันเด้อ แกงกบใส่ปลาดุกเด้อมื้อนี้เด้อ สังเกตเอาพุ่นนะ ตอนปลาดุก ตอนบักใหญ่บักเต มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆอีกแล้วมื้อนี้ จวดๆ ตำบักหุ่งพร้อมมื้อนี้ เบ้ย พุ่นน่ะ มาเด้อ มาเด้อ ฝีมืออาเด้อนี่เด้อ แกงกบนี่ก็ฝีมือแม่ย่า มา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  กินข้าวแลงนำกัน
คนบ่ได้จกเลย
เฮ้ย
คนบ่ได้จกเลยนะ
เออ <laughs> ได้ยินอยู่บ่เสียงคนป่วย พ่ออุ้ยแม่อุ้ยก็กินอยู่มุมนอกพุ่นน่ะ
ของเราอยู่เด้อ
นี่เด้อ หน้าตาคนตำบักหุ่ง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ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  แกงกบฝีมือย่า ตำบักหุ่งนี่ฝีมืออา ประมาณนี้ สุผู้สุคน มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน แซ่บเด้อ มื้อนี้แซ่บหลาย
น้ำมันนัว
เออ
แล้วบ่ได้
นัวบัว
บ่ได้กินกับกระดา <laughs> จะเอากิน
เออ มาเด้อ มาเด้อ คำเข่าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ คำเข่า มือดำกะอย่ามันดอก มือคนเฮ็ดเวียกเนาะ มาเด้อ มาเด้อ พุ่นน่ะ อันนี้ก็จังไสมันโพงอานี่ เห็นบ่ มือข่อยโพง
เอ๊ะ ตัวจัง
จักเฮ็ดหยังจังว่าโพงพุ่นน่ะ บ่ฮู้สาเหตุเลย มือคนเฮ็ดเวียกประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง แซ่บอยู่บ่กินข้าว แซ่บอยู่บ่กินข้าว
แซ่บอยู่
บ่แซ่บจั่งใด๋ แกงกบใส่หมากบวบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งเอาเด้อ พุ่นน่ะ ตำบักหุ่งก็ได้ ครึ่งทางแล้ว แซ่บคือหยังตำบักหุ่ง ฝีมืออันอาวงลาวตำแซ่บเด้ มาเด้อ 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 แกงกบ แกงกบ หอมหมากบวบคือหยังนี่ นี่เด้อ ข้าวแลง เมนูแซ่บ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  หั่น เสียงเตะเลอ
สะท้อนอ่ะ
โอ้ บ่เป็นเตอ เสียงแม่อุ้ยบ่ได้แท้ ตกใจเบิด
จ่มพร้อมนี่ละ
อิ่มแล้วเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะเกลี้ยงตับเลย บ่ได้จ่มดอก เว้าซื่อๆ เพิ่นน่ะตำบักหุ่งก็ได้แซ่บหลาย จ่มเจ็บมือซื่อๆ นี่น่ะมือก็ได้ นี่ๆๆ ใช่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ โอ้ บ่เห็น เอฟซีก็ได้ โอ้ นี่เด้ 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 เบิ่งเอาเด้อ เดี๋ยวนะมือเนี่ยพะนะ
แล้วเขาละทิ่มเท้า
เบิ่งแน่พะนะ
ตัดทิ่มซะแบบว่า
เจ็บหลาย <laughs>
แล้วก็ที่นี้อีตู้
มึงเนี่ยหัวหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหัวหน้ามือข่อยแม่
ดำไปอ้าวจะเป็นแต่แม่ป้าบอกอีกจิ
เออเจ็บหลายเจ็บหลาย
แม่ป้าเราเจ๊ต่อว่ะ
อันนี้ก็ย่าหัวหน้าย่ามานั่งเก็บกากข้าว
ไปเพิ่มมาแล้วก็
อิ่มแล้วแม่นบ่แม่อุ้ยเจ้าอิ่มแล้วนั่งเก็บกากข้าวเออ
อิ่มแล้วก็ลูกบ่แล้วอิ่มแล้ว กะเข้าละมาเข้าแล้วก็นอน
มาเขาแล้วก็นอนแล้วร้อนอิ่มแล้วก็สิเมื่อนอนเฮือนเจ้าของแล้วบัดนี้
พักผ่อนไป
ก็ขอบคุณด้วยค่ะเด้อขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้านะคะ
น้ำเย็นไม่เคย